สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีเช้าวันนี้ฮะมาพบกับรุ่นรวยเหนือดวงกันครับนะฮะสำหรับพระปิดตานะครับ วันนี้ผมก็มีแบบลุ้นให้นะครับ ผมมีมาสองลังเลยนะครับ ผมมีมาสองลังเลย ถ้าใครอยากได้แบบลุ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตารางหนึ่งถึงร้อยให้นะครับ แยกลังนะครับ ให้แยกลังเลยนะครับหนึ่งถึงร้อยลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่ลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะเป็นรุ่นรวยเหนือดวงฮะของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะฮะนะฮะวันนี้ได้มาสองลังนะครับ ได้มาสองลังนะครับนะ ผมจะแยกกันพี่ลังเปิดกับยังลุ้นนะ แต่แยกเลยนะ ผมได้มาสองลังนะครับเดี๋ยวผมเอาอีกลังหนึ่งให้ชมนะฮะ นี่ได้มาสองลังครับ นี่ฮะได้มาสองลังนะครับนี่ นะครับถ้าสนใจนะ พี่ทักมาได้เลยนะฮะสนใจพี่ทักมาได้เลยลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทแต่เดี๋ยวนี้เรามาแกะหนึ่งลังครับนะแกะประมาณสี่รอบรอบละยี่สิบห้าองค์นะครับเดี๋ยวนี้มาเปิดรอบแรกกันเลยนะฮะ นะครับผมขออนุญาตนะฮะแกะก่อน นะฮะ นะครับผมขออนุญาตตัดภาพเลยกันนะพี่เนาะจะได้ไวๆเนาะ มา เดี๋ยวพี่นะตั้งกล้องแป๊บนึง เปิดออกมาก็เป็นมานี้พี่นะครับ ใบรายการ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนะอ่าเอาวางเรียงเลยแล้วกันนะครับทั้งหมดผมขอสัก ยี่สิบห้าลุ้นนะครับยี่สิบห้าลุ้นนะครับ นะครับ นี่ครับให้ดู นะ เรามาเปิดลุ้นพร้อมกันพี่นะครับสักยี่สิบห้าลุ้นน่าจะครบนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียงเลยกันนะพี่เนาะเดี๋ยวไวๆนะพี่นะ นะฮะตัดภาพมาตอนเรียงเลยแล้วกันพี่นะครับใครสนใจลุ้นก็ลุ้นได้นะพี่นะเดี๋ยวผมแกะอีกลังหนึ่งให้จะเป็นลังลุ้นเลย นะครับเดี๋ยวจบ อี พี นี้เดี๋ยวผมทำ อ่าตาราง อ่าอันดับหนึ่งถึงร้อยให้นะครับหนึ่งถึงร้อยให้นะครับ นี่ฮะ เปิดยี่สิบสี่ลุ้นนะครับเปิดได้ประมาณยี่สิบสี่ลุ้นนะครับนี่ แถวละแถวละแถวละหกสี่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 แถวอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่องว่างนี้ไว้ไว้เปิดนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับมา เราเปิดดูพร้อมกันพี่นะครับ โอเคมา มารายการที่หนึ่งเลยกันเฮ้ยเดี๋ยวเอาสัมมนาคุณยกลังก่อน นะครับเดี๋ยวเอาสัมมนาคุณยกลังก่อนนะครับสัมมนาคุณยกลังนะครับผมมีอยู่สองลังถูกไหมพี่ก็จะมีลังลุ้น เนี่ยก็จะมีลังลุ้นแล้วก็ลังที่จะแกะนะครับมีสัมมนาคุณ นะครับเดี๋ยวผม ดูแป๊บนะครับว่า เนื้ออะไรนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับมา สักครู่นะพี่ชายนะครับ นะครับรุ่นนี้นะครับก็จะมีให้ลุ้นโอ้โหมากมายหลายรายการกันเลยทีเดียวพี่ทั้งมวลสารพุทธคุณเกสิเกจิทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็จีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับแล้วก็ที่สำคัญมีเซอร์ไพรส์นะครับนำฤกษ์ นะครับแล้วก็หุ้มทองคำนะครับเจิมแป้งนะครับแล้วก็รายการพิเศษรายการพิเศษเจิมแป้งนะฮะอีกหลายรายการเลยพี่แร่เหล็กน้ำพีเจ้าบ่อน้ำพีที่อุตรดิตถ์นะฮะ นะครับแล้วก็มีตะกรุดทองคำห้าองค์นะครับตะกรุดเงินเก้าองค์นะฮะบอกเลยว่าโหแต่ละองค์นะทีเด็ดทั้งนั้นพี่นะมีงานเพ้นสีนะครับมากมายหลายรายการเลยทีเดียวพี่นะครับและก็ที่สำคัญนะครับ นี่ฮะ รายการสัมมนาคุณนะครับรายการสัมมนาคุณนะผมมีอยู่สองชุดนะครับผมมีอยู่สองชุดนะครับก็จะเป็นรายการเนื้อดินเผาท่าสะแบงนะครับพี่ๆทราบมาอยู่ว่าสองรายการนี้ร้อนแรงมากนะครับเป็นทั้งสององค์เลยพี่นะเนื้อดินเผาท่าสะแบงทั้งสององค์นะฮะเนี่ยเนี่ยหนึ่งสองนะฮะแล้วผมมีนะฮะชุดลุ้น กับชุดที่จะเปิดจะเปิดตอนนี้นะครับผมเลยมีสองสองชุดนะครับสัมมนาคุณยกลังนะครับก็จะเป็นลุ้นอาพลอยด้วยฝังพลอยลุ้นอาตะกรุดปอกลูกปืนนะครับนะลุ้นอีกทีลุ้นอย่างนี้อีกทีหนึ่งก็จะเป็นเนื้อดินเผาท่าสะแบงนะครับ ผมขออนุญาตนะครับเปิดเบสิกเลยนะครับนะชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมไม่เปิดนะผมขอเปิดชุดที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผมขอ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทพี่เนื้อดินเผาท่าสะแบงรู้ๆกันอยู่พี่นะครับว่าร้อนแรงแน่นอนนะครับโอเคนะพี่นะผมได้สองชุดนะหมดแล้วหมดเลยนะพี่นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับเป็นสัมมนาคุณยกลังนะพี่นะไม่ได้ หาง่ายๆนะครับนะมาเดี๋ยวพี่เรามาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยครับ มาฮะรายการที่หนึ่งนะครับขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับ ใช่ไหม รายการที่หนึ่งครับเปิดออกมาฮะ นะครับย้ำนะครับว่าลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะส่วนใครที่นะฮะดูชมในนี้ก็จะมีหลากหลายราคานะครับให้พี่น้องได้เลือกกันนะครับวันนี้เรามาเปิดยี่สิบสี่รายการครับ รายการนี้เปิดออกมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อศิลาแลงณมหารวยครับโอ้โห เลข code number พี่สี่สิบแปดครับนี่ฮะณมหารวยเลข code number สี่สิบแปดครับ นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โหนะรุ่นนี้โค้ดดีมาก นะครับโค้ดแจ๋วเลยพี่นะโค้ดอยู่ตรงนี้แจ๋วเลยพี่รายการนี้ นะครับรายการนี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับ รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทพี่นะครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองเนี่ยครับ นะฮะองค์นี้จะองค์ใหญ่กว่ารวยไม่ยั้งนิดนึงนะแต่องค์องค์องค์ใหญ่กว่ารวยไม่ยั้งนิดนึงนะครับ องค์ใหญ่กว่านิดหนึ่งนะครับนะ องค์ใหญ่กว่ารวยไม่ยั้งนะพี่นะ กำลังดีกำลังดีพี่สวยกำลังดีเลยนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สองเปิดออกมาครับ รายการที่สองเลข code number รุ่นนี้สวยมากนะเลข code number รุ่นนี้ตอกตะกรุดเลยเลข code number สามหนึ่งนี่ฮะ ลืมดูรายการเลยพี่ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านสาวหลงสาลิกาครับโอ้โห นะฮะรายการนี้เป็นว่านสาวหลงสาลิกาครับนะมีสาลิกาอยู่ด้านหลังฮะ นี่ฮะมีสาลิกาอยู่ด้านหลังครับพี่โอ้โห รายการนี้นะครับนี่สาลิกาด้านหลังด้วยรายการนี้ขอนะฮะองค์แลนะฮะว่านสาลิกาสาวหลงองค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สองขอที่สามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมาฮะรายการที่สามครับ รายการที่สามเปิดออกมาครับพี่รายการนี้เป็น ว่านสาวหลงตะกรุดทองแดงครับนี่ ว่านสาวหลงตะกรุดทองแดงพี่เลข code number เจ็ดศูนย์ นะครับนาตะกรุดทองแดงเลข code number เจ็ดศูนย์ว่านสาวหลงพี่รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับขอที่ สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สามนะครับต่อมาฮะรายการที่สี่ครับพี่ รายการที่สี่ครับเป็นเนื้อศิลาแลงจีวรสายสิญจน์โอ้โห รายการนี้คลาสสิกจัดเลข code number พี่เก้าสิบเจ็ดนะครับเลข code number เก้าสิบเจ็ดพี่โอ้โหรายการนี้คลาสสิก เนื้อศิลาแลงพี่นะรายการที่สี่นะครับรายการนี้นะครับขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทครับนะรายการนี้รายการที่สี่นะฮะต่อมาฮะรายการที่ห้าครับ โอ้โห รายการที่ห้าพี่ เนื้อเกสรเพ้นสีประจำวันเกิดเนี่ย เนื้อเกสรเพ้นสีประจำวันเกิดพี่เลข code number หกสิบสี่พี่ นะครับเลข code number หกสิบสี่ครับพี่ นี่ฮะเลข code number หกสิบสี่ นี่ครับเพ้นสีประจำวันเกิดน่าจะสีเหลืองมั้งพี่นะสีเหลืองไอ้เขียวเนี่ยฮะนี่ นะครับสีประจำวันเกิดพี่เอาไปสามร้อยบาทนะครับนะ เอาไปสามร้อยบาทพี่รายการที่ห้า ต่อมาฮะพี่ชายฮะรายการที่หกครับ รายการที่หกเปิดมาครับโอ้โห ผงธูปตะกรุดสามกษัตริย์ฮะเนื้อผงธูปตะกรุดสามกษัตริย์ครับเงินทองหน้าครับเลข code number หมายเลข หนึ่งห้าครับเลข code number หมายเลขหนึ่งห้าครับพี่นี่ฮะ รายการนี้ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทพี่นะครับนะรายการนี้ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทพี่สามกษัตริย์เลยนะครับขอสี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยพอพี่นะขอที่สี่ร้อยพอพี่รายการที่หกนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดครับพี่ชาย นะฮะรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดเปิดมาเป็นเนื้อผงพุทธคุณแปะแผ่นทองคำครับ โอ้โหรายการที่แปะแผ่นทองคำด้านหน้าพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดด้วยฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดครับนี่ รายการนี้เอาไปพี่สองร้อย ห้าสิบบาทครับเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับองค์ใหญ่ๆสวยๆกำลังดีฮะรายการจะไปครับรายการที่แปดครับพี่ชาย รายการต่อไปฮะรายการที่แปดเปิดมาพี่เนื้อหัวใจลาหูกำไรเงินฮะ นี่ฮะลาหูนี่ฮะเลขค้นเบอร์เจ็ดสิบห้าครับนี่กำไรเงินฮะ เลขค้นเบอร์เจ็ดสิบห้านะพี่นะรายการนี้ข้อมือเงินพี่เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทครับสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะฮะรายการที่เจ็ดนะครับเอ้ยรายการที่แปดนะครับต่อมาฮะรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าเปิดมาเนื้อผงพุทธคุณตะกรุดทองแดงครับ เนื้อผงพุทธคุณตะกรุดทองแดงพี่เลขโค้ดเบอร์ห้าศูนย์ นะครับเลขโค้ดเบอร์ห้าศูนย์ที่รายการนี้เอาไปพี่นะครับรายการนี้เอาไปครับ นี่ฮะ สองร้อย ห้าสิบบาทพอพี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่เก้านะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่เก้าครับพี่ชายนะฮะรายการที่เก้าครับ เป็นรายการที่สิบโทษทีครับพี่ รายการที่สิบเปิดมาครับพี่โอ้โหรายการนี้เพ้นสีประจำวันนะฮะนะฮะลงยันน้ำเอเพ้นน้ำเงินครับเลขโค้ดนัมเบอร์ครับหมายเลขสองรองหัวหน้าฮะหมายเลขสองรองหัวหน้าครับพี่นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่สามร้อยบาทนะครับต่อมาฮะพี่ชัยครับรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เนื้อผงธูปปิดแผ่นทองคำฮะปิดแผ่นทองคำด้านหน้าพี่เลขหัวเบอร์นะฮะ ห้าหนึ่งนะครับรายการนี้เอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาฮะรายการต่อไปครับรายการที่ สิบสองฮะ รายการที่สิบสองเปิดออกมาพี่เนื้อว่านสาวหลงโรยแบงค์เสกขวัญถุงฮะโรยแบงค์เสกขวัญถุงครับพี่เลขโค้ดนัมเบอร์ครับหมายเลข ยี่สิบสองครับโอ้โห นะครับรายการนี้เอาไปพี่สามร้อยบาทนะครับสามร้อย บาทนะครับนะรายการที่ยี่เอสิบสองครับนะฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบสามนะครับพี่ชายโหบอกเลยว่ารุ่นนี้ทีเด็ดกันเลยทีเดียวฮะ เปิดมาครับ รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อใบลานกำไรเงินฮะ เลขโค้ดเบอร์พี่สี่ศูนย์ครับนี่กำไรเงินเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่รายการที่สิบสามนะครับต่อมาครับเป็นรายการที่สิบสี่ครับ แบตจะหมด รายการที่สิบสี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อศิลาแรงแบงค์เสกครับ เลข code number หมายเลขสี่สิบ ห้าสิบหกพี่นะครับห้าสิบหกครับพี่นี่รายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบสี่ ต่อมาครับรายการที่สิบห้าครับพี่ชาย รายการที่สิบห้าจุ่มลักแปะทองฮะรายการนี้จุ่มลักแปะทองนะครับยังไม่ได้นะหุ้มทองคำยังไม่ออกนะครับอันนี้จุ่มลักนะครับแปะทองครับนะเลข code number แปดสิบสี่ฮะรายการนี้โคตรคลาสสิกเลยพี่นะครับโคตรคลาสสิกเลย โอ้โหจะสวยคลาสสิกกว่านี้เลยนะครับรายการนี้ขอที่สามร้อยนะครับขอที่สามร้อยห้าสิบบาทรายการพี่นะคลาสสิกจริงรายการนี้การที่สิบห้า ต่อมาการที่สิบหกครับนะโหรอหุ้มทองคำอยู่นะพี่นะรอหุ้มทองคำอยู่นะ <laughs> รุ่นนี้มีมือทองคำด้วยนะมีมือทองคำด้วย หุ้มทองคำก็มีนะครับนะเดี๋ยวรอลุ้นอยู่นะ นี่ฮะต่อมาฮะรายการที่สิบหกเปิดออกมาครับรายการนี้เจ้าน้ำเงินไม้มงคลครับโอ้โหไม้มงคล นะฮะเลข code number ครับหมายเลขหกสิบเก้านะครับหมายเลขหกสิบเก้าพี่รายการนี้เอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทครับนะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะรายการที่ สิบหกนะครับสิบหก ต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดครับ แป๊บนึงนะครับ รายการที่สิบเจ็ดเปิดออกมาครับโอ้โหจานน้ำเงินณมหาละรวยครับรายการนี้เลข code number ครับหมายเลข สิบเจ็ดครับรายการนี้เอาไปพี่นี่ครับสองร้อยห้าสิบบาทครับนะรายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อมาเป็นรายการที่สิบแปดครับ อุ้ยเหนียวนะนะเหนียวนะพี่นะทองคำยังไม่ออกหุ้มทองคำยังไม่ออกและตะกรุดเงินทองคำยังไม่ออกพี่รายการนี้เป็นเนื้อศิลาแรงปัดทองครับเลข code number ห้าสิบเจ็ดครับนะฮะเลข code number ห้าสิบเจ็ดพี่รายการนี้เอาไปครับสองร้อยห้าสิบบาทครับสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะรายการ นี้นะฮะรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าเปิดมาตะกรุดทองคำหรือเปล่าพี่โอ้โหไม่ใช่ฮะเป็นเนื้อผงทูบตะกรุดปอกลูกปืนครับโอ้โหตะกรุดทองคำยังไม่มานะฮะตะกรุดทองคำยังไม่มาครับพี่จ๋านะเลข code number พี่หมายเลขเก้าสิบ สองครับพี่นะฮะเก้าสิบสองพี่นี่ รายการนี้เอาไปพี่นะครับตะกรุดตอกลูกปืนพี่นะขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพี่นะครับต่อมาฮะรายการต่อไปครับพี่ชายรายการที่ ยี่สิบฮะ รายการที่ยี่สิบครับจะมาไหมพี่ตะกรุดทองคำมาไหมพี่เฮ้ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ รายการนี้เปิดมาโอ้โหเป็นลายตะกรุดลูกปืนนี่ฮะเลข code number พี่หมายเลขเก้าสิบ เท่าไหร่เอ่ยนะหมายเลขเก้าสิบห้านะครับ นี่ฮะ เอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทพี่เก้าสิบห้านะครับแต่พิเศษให้พี่นะปกติสามร้อยนะ อันนี้คือพิเศษให้เลยสำหรับ อี พี แรกนะครับไปเลยพี่ไปลุยกันนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเปิดออกมาเป็นเนื้อผงธูปจีวรสายสิญจน์นะฮะ เลข code number พี่หมายเลขหกสิบแปดครับ นี่ครับหมายเลขหกสิบแปดพี่รายการนี้เอาไปครับสามร้อยบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสองหุยหูตะกรุดทองคำไม่ออกตะกรุดทองคำไม่ออกหุ้มทองคำยังไม่ออกพี่โอ้โห ต้องติดตามต่อไปพี่ต่อไปเจ้าน้ำเงินโรยพลอยเสกครับ เจ้าน้ำเงินโรยพลอยเสกพี่เลข code number หมายเลขเบิ้ลฮะ เบิ้ลไหมพี่ไม่เบิ้ลครับสี่สิบแปดครับนี่รายการนี้เอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมาครับพี่ชายครับไปลุยกันต่อครับรายการที่ยี่สิบสามครับรายการรองสุดท้าย อี พี นี้รองสุดท้ายเปิดออกมาเจ้าน้ำเงินกำไรเงินครับโอ้โห เอาไปพี่สามร้อยบาทเลข code number สองศูนย์เนี่ยเลข code number สองศูนย์นะรายการนี้นะต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับโอ้โห ไม่ออกครับเหนียวจริงๆครับเหนียวจริงๆครับพี่นะวันนี้ เอาไปพี่นะครับเอาไป เปิดออกมาพี่ตะกรุดทองคำไหมพี่โอ้โหว่านสาวหลงตะกรุดปอกลูกปืนครับยังไม่ออกฮะทองคำ อี พี นี้ยังไม่ออกครับนะฝากติดตามตอนต่อไปด้วยเลข code number หกสิบห้า นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายรายการนี้รับไปพี่ชายนะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับโอ้โห ยี่สิบสี่รายการวันนี้ไม่ออกครับตะกรุดทองคำหุ้มทองคำดินท่าสะแบงยังไม่ออกฮะบอกเลยว่า นะฮะ เด็ดโดนแน่นะครับโอ้โหอีกหลายรายการเลยยังไม่ออกพี่ นะครับโอ้โห นี่ฮะนั่งดูใบรายการอยู่พี่ นะครับ มือทองคำเนี่ยมือทองคำ โอ้โห ที่เด็ดยังไม่ออกเลยพี่นะที่เด็ดยังไม่ออกเลยฮะ นี่ฮะ โอเคพี่นะสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ